ติดตามข่าวต้นชั่วโมงพร้อมกันค่ะ นายวิรัต รัตนเศรษฐ์ประธานวิปฝ่ายรัฐบาลเปิดเผยถึงการประชุมวิปรัฐบาลวันนี้ มีตัวแทนพรรคร่วมรัฐบาลเพิ่มขึ้นมาหนึ่งพรรคคือพรรคเศรษฐกิจใหม่มาร่วมประชุมด้วย แต่ขาดสมาชิกเพียงหนึ่งคนเท่านั้น โดยมีการหารือร่วมกันเกี่ยวกับการกำหนดเวลาอภิปราย เบื้องต้นฝ่ายรัฐบาลได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ชั่วโมง แบ่งเป็นคณะรัฐมนตรี สิบเอ็ด ชั่วโมง สสรัฐบาล สิบเอ็ด ชั่วโมง โดยสัดส่วนเวลาแต่ละพรรคจะแบ่งตามจำนวนสสที่แต่ละพรรคมีในสภาผู้แทนราษฎร ส่วนการกำหนดตัวบุคคลขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละพรรค อย่างไรก็ตามการประชุมคราวนี้ฝ่ายรัฐบาลเองก็มีความต้องการในการอภิปรายมากพอสมควร เพื่อสะท้อนปัญหาของประชาชนให้รัฐบาลรับทราบ โดยกำหนดการประชุมไว้ ห้า วัน เนื่องจากต้องเลิกการประชุมก่อนเวลา ยี่สิบนาฬิกา ซึ่งวิปรัฐบาลจะหารือกันระหว่างการอภิปรายวันละสองรอบ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา พร้อมเชื่อว่าจะไม่มีการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความพระราชกำหนดกู้เงินทั้งสามฉบับเพราะเรื่องนี้มีความจำเป็นเร่งด่วนฉุกเฉินและรัฐบาลก็สามารถชี้แจงได้ ที่ประชุมวุฒิสภาในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบหก พฤษภาคมจะมีวาระการพิจารณา สอง เรื่อง โดยรับทราบรายงานผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการการพลังงาน พิจารณาต่อความเป็นไปได้และกำหนดแนวทางบูรณาการการพัฒนาเพื่อให้เกิดโรงไฟฟ้าชุมชนจากขยะ เพื่อความมั่นคงทางด้านพลังงานอย่างยั่งยืน ซึ่งหากที่ประชุมเห็นชอบก็จะส่งรายงานต่อไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาดำเนินการนอกจากนี้คณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคล ผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ จะได้ขอมติต่อที่ประชุมเพื่อมิให้เปิดเผยรายงานลับ และบันทึกการประชุมทั้ง เก้า ครั้งที่ผ่านมา โดยอาศัยตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วรรค หก ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย กลับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมงได้อีกครั้งในช่วงต่อไปค่ะ